นี่คืออุปกรณ์แกะหูเป็นซิลิโคนท่านผู้ชม เราไม่ต้องไปใช้เหล็กแกะหูให้เจ็บแก้วหู ใช้ตัวนี้นะครับ เวลาแกะมันจะนุ่มหู ไม่รู้สึกระคายเคือง หูในรูหูนะครับ แกะแล้วมันจะดูดติดออกมากับซิลิโคนท่านผู้ชม เวลาเราแกะออกมาจากกล่อง มันจะมีแบบนี้นะครับ เป็น 2 แผงนะครับท่านผู้ชม แผงละ 12 อันนะครับ 2 แผง 24 ชิ้น พอเราเอามาได้แบบนี้เราก็แหย่เข้าไปในหูนะฮะท่านผู้ชมนะฮะแหย่เข้าพอประมาณนะฮะเราก็พัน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 อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วมันก็จะขี้หูมันก็จะดูดติดกับซิลิโคนนะท่านผู้ชมนะเราไม่ต้องไปใช้อะไรมากมาย แล้วก็ดึงออกมาโอ้โหขี้หูติดมาเคอะเลยท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ ใช้เสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำเอามาผึ่งแห้งแล้วก็ไปเก็บไว้ ใช้ซ้ำได้อีกหลายหลายครั้งนะครับที่แกะหูซิลิโคนอย่างดี ราคาหลักสิบเองท่านผู้ชม กดดูในตะกร้านะครับ ผมติดตะกร้าไว้แล้ว ไม่ต้องไปแกะหูแบบใช้เหล็กอีกต่อไป ใช้แบบนี้รับรองว่าปลอดภัยต่อหูเราแน่นอน กดดูสินค้าเลย